ศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดอ่างทอง จัดเปิดการฝึกอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพชุดปฏิบัติการประจำตำบล เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวิศวะ ศศิสมิท ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในการเปิดการฝึกอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพชุดปฏิบัติการประจำตำบล เพื่อขับเคลื่อนพลังสังคมและพลังชุมชนเอาชนะยาเสพติด ณ ห้องประชุม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง ตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือกันในการดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่อง พร้อมทั้งได้กำหนดยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เป็นยุทธศาสตร์หลักในการดำเนินการ และกำหนดกลยุทธ์ที่สำคัญคือ เจ็ด แผน สี่ ปรับ สาม หลัก หก เร่ง เพื่อให้ทุกหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในการขับเคลื่อนแผนงานที่ หนึ่ง การสร้างพลังสังคมและพลังชุมชนเอาชนะยาเสพติด พร้อมทั้งได้กำหนดแนวทางในการดำเนินการรวม หก ประการ คือ หนึ่ง การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกสร้างความตระหนักในปัญหายาเสพติด สอง การเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านและชุมชน สาม การสร้างเครือข่ายทีมตำบล สี่ การขับเคลื่อนหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ห้า การส่งเสริมภาคประชาชนในการสะท้อนปัญหา และรวมกลุ่มเพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อน หก สนับสนุนอปท.เพื่อสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการในกิจกรรมต่างๆ ศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดอ่างทอง ได้กำหนดยุทธศาสตร์ แผนงาน โครงการ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนงานดังกล่าว โดยได้จัดทำโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ ชุดปฏิบัติการประจำตำบลทุกตำบล ซึ่งเป็นกลไกสำคัญให้ได้รับทราบนโยบาย แนวทางการดำเนินงาน ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านและชุมชน ตามกระบวนการเสริมสร้างความเข้มแข็ง สิบ ขั้นตอน และนำแนวคิด นโยบาย แนวทางไปปรับใช้ในการดำเนินการในพื้นที่ให้ประสบความสำเร็จ ผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วย ปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ตำรวจ พัฒนากรประจำตำบล หัวหน้าสถานีอนามัยประจำตำบล ปลัดเทศบาล ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล เกษตรตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อำเภอละ ยี่สิบห้า คน รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน